Medium term กับ long term เนี่ยผมมองว่ารถไม่ได้แข่งกันด้วยราคา
ครับ
รถจะแข่งกันด้วยเทคโนโลยี ใครที่มี tech มากกว่า
อืม
ในราคาที่จับต้องได้จะเป็นจุดแข่งขันกันมากกว่าราคาอย่างเดียว
BTimes กับผมบัญชา ชุมชัยเวทย์นะครับเดินไปเดินมาจนกระทั่งก็ต้องมาบูธนี้อีกต่างหากครับเพราะเป็นบูธที่ทำให้หลายคนรู้นะครับว่ายนตรกรรมของรถยนต์พลังงานใหม่โดยเฉพาะ BYD นั้นทุกปีมีสิ่งที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะครับและผมยืนอยู่กับคุณประธานวงศ์พรประภาครับท่านเป็นประธานเจ้าที่บริหารหรือว่า ซี อี โอ ของกลุ่มบริษัทเรเว่ที่บูธของ BYD ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบห้า นะครับสวัสดีครับคุณประธานวงศ์ครับ
สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมด้วยครับ
คุณภพนะครับ ครับครับคุณภพเป็นไงบ้างครับ
ครับผม โอ้โห เหนื่อยครับก็ก็ก็เป็นปีที่เหนื่อยนะครับ
เหนื่อย อ่า
แต่ว่าเราก็ต้องสู้กันต่อไปนะครับ
ครับ
ผมก็เชื่อว่าเราคงไม่ได้เหนื่อยอยู่แบรนด์เดียว ก็คือถ้าพี่ลองสังเกตดูนะครับก็ก็ตัวเลขปีที่แล้วเนี่ย
อืม อ่าครับ อืม
ก็โอ้โห เกือบไม่ถึง หกแสน
ใช่
นะฮะ ปีนี้ก็เป็นอีกปีที่จริงๆลงมามากกว่านั้นอีก
อืม อ๋อเหรอฮะอ๋อ
นะฮะ ก็ยัง continue ที่จะที่จะหดตัวนะฮะ
ครับ
มันก็มีหลายๆปัจจัยนะครับทั้งหนี้ครัวเรือนสูงนะฮะทำให้พวก
อะฮะ ใช่
leasing เนี่ยจะปล่อยกู้ค่อนข้างเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างต่ำกว่าเดิมนะครับก็ปล่อยกู้ยากขึ้น
ครับ
แล้วก็จริงๆก็มันมีความ
อา
unstable ของของของ economy อยู่ตอนนี้ก็เลยทางฝั่ง
อ๋อใช่
auto ดีกว่ามันก็
ครับ
take effect ค่อนข้างที่จะรุนแรงนะครับก็น่าจะเหนื่อยกันทุกแบรนด์
ครับ
ปีนี้ก็เดี๋ยวเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันว่าจะจะถึงไหมนะครับ
อืม อืม
ถ้าไม่ถึงเนี่ยผมคิดว่าตัวเลข
อา
หกแสน นี้ก็ค่อนข้างน่าเป็นห่วงแล้ว
ค่อนข้างน่าห่วง
ก็หวังว่าหวังว่าจะไม่หนักกว่าเดิม
ครับ
นะครับ แต่ว่าเท่าที่ดูแล้วก็ก็ก็มีสิทธิ์ที่จะเหนื่อยกันต่อไปครับ
อืม ครับแต่ว่าในส่วนของผู้บริโภคเองก็เข้าใจว่าปีเนี้ยและกำลังเป็นรอยต่อระหว่างปลายปีสู่ต้นปีหน้า
ครับผม
กำลังเป็นช่วงจังหวะสำคัญของผู้บริโภคในการจะตัดสินใจซื้อรถยนต์หนึ่งคัน
ครับ ครับ
ตรงเนี้ยมีความหมายยังไงกับผู้บริโภคมากครับ
คือปีนี้เป็นปีที่ไม่เหมือนไม่เหมือนปีก่อนๆนะครับ
อืม
เพราะว่าเรามีมาตรการ อี วี สามจุดศูนย์ ที่กำลังจะหมดลงใน สามสิบเอ็ด ธันวาเนี่ย
ครับ
สิ่งที่จะเกิดขึ้นคือมันเป็นไม่ใช่การถอยมาตรการลงทีละน้อย แต่มันเป็นการ
อืม
cut off เลย จะมีอยู่ สอง รุ่นด้วยกันที่เข้าโครงการนี้นะฮะก็จะมีตัว
ครับ
Atto สาม
อืม
นะครับซึ่งเป็นตัวแรกที่เราทำทำตลาด
เอาเข้ามา
แล้วก็มีตัว Dolphin
ใช่ครับ
สองตัวนี้มีการผลิตคืน
อืม
ในโรงงานในประเทศไทยนะครับประกอบในเมืองไทย
อา ครับ
รถสองรุ่นนี้จะเป็นรถที่กำลังจะหมดมาตรการ
อืม
อี วี สามจุดศูนย์ ในปลายปีนี้ แล้วก็จะถูก
อา
cut off เลย
อ๋อ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนปีอื่นๆ ตรงที่ว่า ว่า tricky ตรงที่ว่าเปิดมาปีหน้าเนี่ยราคาขึ้น
โอ
นะครับเพราะว่าโครงสร้างราคาเนี่ยมันแตกต่างออกไปจากที่เราเคยทำมาก่อนเลย
้ ครับ
แสนห้าที่เคยได้เนี่ยจาก
อ่า
การสนับสนุนเนี่ยก็หายไปละเหลือศูนย์นะครับรวมถึงเมื่อก่อนเนี้เราได้ทางด้านภาษีสรรพสามิตเหลืออยู่สองเปอร์เซ็นต์
โอ้ ครับ
ก็จะกลับไปเป็น
สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ครับ
ก็ห้าเท่า
สิบกว่าใช่ครับ
โอ้ครับ
ทีนี้
อืม
ครับก็จะมีเอฟเฟกต์ถึงราคา
ราคา
ที่ค่อนข้างที่จะ aggressive
สูงขึ้นมาทีเดียวถูกไหม
สูงขึ้นมาแบบค่อนข้าง violent เลยปีนี้ผมก็เลยตัดสินใจว่าเรามาทำอะไรแปลกๆในการเปิดบูธเราเปิดราคาปีหน้าให้ดูเลยเพราะว่าเราเราอยากจะให้ผู้บริโภคเข้าใจว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นจริงๆ
อ่า ก็ถือว่าตรงไปตรงมากันเลยเพราะว่ามันมีเหตุและผลของมันอยู่ถูกไหมฮะ
ครับรถพวกนี้ทั้งหมดเนี่ยที่ทำการ
นะฮะ
purchase หรือซื้อขายในในในงานหรือก่อนเนี้ยจริงๆแล้วที่จะเข้ามาตรการเนี้ยจะต้องจดทะเบียน ก่อน end of Jan นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะหลุดมาตรการด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นอะไรที่ค่อนข้าง
ใช่ครับ
serious เพราะว่าถูกตัดจริงๆอย่างหนึ่งที่หลายท่านอาจจะไม่เข้าใจด้วยว่าหมด
ถูกอ่า อืม
อี วี สามจุดศูนย์ทำไมไม่เข้า
สามจุดศูนย์
สามจุดห้า ซึ่งได้ห้า
เลยเออ
ห้าคือรถรุ่นไหนคันไหน วี number ไหนเนี่ยที่ register เข้าไปใน
อืม ระบบ
ในในในระบบว่าคันนี้จะถูกการสนับสนุนจาก สามจุดศูนย์ หรือสามจุดห้า
อ่า อ๋อ
ก็คือจะ แยกกันอย่างนั้นเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยรถที่มีการตัด
แยกชัดเจน ตัด
subsidy ของอี
อืม
วี สามจุดศูนย์ เนี่ย
อืม
คือไม่ใช่ว่าเอาเข้า สามจุดห้า ได้นะครับคือทุกอย่างจะเหลือศูนย์คือผมแนะนำผู้บริโภคไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เราหรือว่าที่กำลังจะสนใจแบรนด์
อ๋อ อืม
ทุกๆแบรนด์นะฮะ
ครับ
คือก่อนเข้ามาดูเนี่ยผมอยากจะให้ศึกษาตรงนี้นิดนึงนะครับแล้วจะเห็นเห็นเลยว่า
นิดหนึ่งอ่า อืม
มันไม่มีทางที่ราคาจะไม่ขึ้น
อ่าฮะ
ในปีหน้า
อ่าเพราะฉะนั้นถ้าเราตัดสินว่า
นะครับ
อย่างผมจะซื้อปีหน้าซึ่งเห็นแล้วว่าแสนห้าขึ้นแต่ในขณะที่ตรงนี้เรามีเวลาอีกประมาณเนี้ยเดือนเศษๆ
ครับ ครับ
และพิจารณากันตรงเนี้ย ราคาที่ขึ้นบวกกับต้นทุนที่หายไปมันน่าจะเป็นสิ่งที่ประหยัดให้กับผู้บริโภคในช่วงที่การตัดสินใจสำคัญที่สุดในปีนี้
คือผมอยากจะให้มองว่าถ้าท่านต้องการรถอยู่แล้วเนี่ยเป็นเวลาที่ดีที่ซื้อ
อืม อืม
นะครับแต่ว่าคนไทยกันเองนะครับผมคิดว่าเราก็ไม่อยากจะพุชให้ท่านไหนที่ไม่ได้ต้องการรถตอนนี้แต่เห็นว่าราคาดีแล้วก็ผมว่า
ครับ อืม
จริงๆก็รอไปได้นะฮะแต่ว่าราคาขึ้นแน่นอน
อืม ครับ ราคาขึ้นแน่นอน
นะฮะแต่ว่าอะไรที่ไม่จำเป็นผมว่าจริงๆก็ไม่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 อยากจะพุชให้ให้ให้ซื้อเท่าไหร่แต่ว่าผมคิดว่า
อ่าฮะ ใช่
เราก็อยากจะ
อืม
transparent นะครับแต่ว่าเราก็เลยอธิบายว่าสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเหมาะมากๆตอนนี้สำหรับ
ถูกครับ อืม อืม
ใครที่กำลังหารถอยู่นะครับ
ครับมีความจำเป็นจริงๆ
ครับผม
นะครับแล้วก็มองหาราคาที่ถือว่าตอนนี้ดีที่สุดตั้งแต่ไทยเริ่มทำ อี วี มาก็พูดได้ในสามปีที่ผ่านมานะฮะ
ครับ ใช่ครับ
อ่า
ในสามปีที่ผ่านมาก็โอ้โหมีแบรนด์เข้ามาเยอะการแข่งขันก็ค่อนข้างสูง
อืม ถูก รุนแรงขึ้นอืมครับ
นะฮะแต่ว่าปีหน้านี่ผมว่ามันน่าจะเป็นการ เปิดอีก chapter หนึ่งขอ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 งแบรนด์รถ
อืม อ๋อ
ที่เข้ามาใหม่รวมไปถึง แบรนด์รถเก่าด้วยจริงๆทั้งหมดแหละ
<laughs> ใช่ไหมฮะ
ครับ
ครับ บี วาย ดี กำลังจะเปิด chapter ใหม่ของปีหน้าอะไรบ้างครับ
คือเราเห็นว่าเราอยากจะให้มีเทคโนโลยีของเออตัว New Energy ที่เป็น พี เอช อี วี มากขึ้นใน Line Up นะฮะ
อ๋อ อ่า
เพราะว่าเราคิดว่าเทคโนโลยีทางนั้นเนี่ยเราเป็นเป็นอะไรที่เราค่อนข้างแข็ง แล้วก็ tech เราค่อนข้างดี แล้วก็แบตเตอรี่เราก็มีค่อนข้างใหญ่ เราอาจจะไม่ได้โฟกัสใน Pure อี วี อย่างเดียว เราอาจจะมีสินค้าเพิ่มเติม
อ่าฮะ
เพราะว่า
อืม
BYD เนี่ยสุดท้ายแล้วเราเป็นบริษัทที่เราคิดว่าเราแข็งทางด้าน tech
อืม
นะครับแล้วก็ไปในอนาคตเนี่ยถ้ามองแบบ medium term กับ long term เนี่ยผมมองว่ารถไม่ได้แข่งกันด้วยราคารถจะแข่งกันด้วยเทคโนโลยี
อ่า
แล้วก็
อ่า
ใครที่มี tech มากกว่า
อืม
ในราคาที่จับต้องได้
อืม
ผมคิดว่าความคุ้มค่าเนี่ย
อืม
กับสิ่งที่ได้ไปเนี่ยจะเป็นจะเป็นจุดแข่งขันกันมากกว่าราคาอย่างเดียว ราคาไม่ใช่อย่างเดียวที่ผู้บริโภคมอง
ครับ
นะครับถ้าถ้า going forward เพราะว่า
อืม
tech เดี๋ยวนี้มันไปเร็วมากนะฮะแล้วก็ราคาของ
ใช่
tech เนี่ยแต่ละอย่างอะพอมี tech ใหม่มา tech เก่ามันจะเริ่มเริ่มราคามันจะ competitive ขึ้น แต่ว่า
ถูก
มันเป็นความสามารถของแต่ละบริษัทที่จะ
อืม
ทำ high เทคโนโลยีเข้ามาใส่รถในราคาที่เหมาะสมได้มากน้อยแค่ไหนมากกว่า
ครับ สามปีที่มาถึงตรงนี้และปีต่อๆไป วันนี้ BYD ปักธงทั่วประเทศไทยทั้งหมดทั้งเรื่องของความเชื่อมั่น ชื่อเสียง บริการหลังการขาย และผลิตภัณฑ์พร้อมกับเทคโนโลยี
ครับ
เรามาถึงจุดที่เราพึงพอใจแค่ไหนแล้วครับ
จริงๆเราเราตก plan เราไปเยอะนะครับ
อ๋อเหรอครับ
จริงๆไม่ใช่ตก plan ฮะใช้คำนี้ดีกว่าว่าตอนตอนแรกเนี่ยตลาดรถอยู่ในสภาพที่ไม่เหมือนวันนี้นะครับตอนปีแรกๆเนี่ยเรามี
ถูก
goal ว่าเราอยากได้ สองร้อย โชว์รูมด้วยซ้ำนะคะแต่พอมาถึงเนี่ยพอมีการเปลี่ยนแปลงในตลาดในสภาพตลาดดีกว่าจนจนถึงวันที่เราเห็นเนี่ย
อ๋อใช่ ครับ อืม
คือไม่ใช่ว่าเราทำไม่ถึงเราขยำเราขยำ plan เก่าทิ้งเลยว่าเฮ้ยหนึ่งคือ dealer ต้องอยู่ได้
ใช่
คือในตลาดที่มัน shrink ลง
อืม
นะครับ กำลังการซื้อเนี่ยลดลงด้วย
อืม
การจะเอาแต่ขยายขยายขยายจะการจะเอาแต่หน้าโชว์รูมเนี่ย
อืม
ผมคิดว่ามันไม่ sustainable แล้วมันทำให้ dealer เนี่ยจะอยู่ลำบากนะฮะเราก็มองถึงตรงนั้นแต่ว่าอย่างน้อยๆที่เราทำเราทำยังไงให้อ่ะสมมุติว่าถ้าเราไม่ถึงสองร้อยอย่างที่เราต้องการแต่ว่า
ครับ ครับ
goal ของเราคือเราต้องครอบคลุม ให้บริการให้ทั่วถึง
ทั่วถึงอา
ทั่วประเทศ
อืม
นะครับคือมันสำคัญกว่าเดิมว่า strategic นอกเหนือจากกรุงเทพเนี่ย
อา
เราจะให้ dealer ไปเปิดตรงไหนบ้างนะครับตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยหกสิบกว่านะครับถ้ารวมเดนซ่าก็เป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ
อ๋อ ครับ อืม
นะครับทีนี้ก็เหมือนจะ น้อยกว่าที่ที่ originally
ที่พูดไว้อา
ที่ที่ตอนแรกที่เรา originally เราอยากได้แต่ว่า
ครับ อืม
อย่างน้อยก็ยังครอบคลุมในใน area ที่เราอยากจะได้
อืม อืม
ที่ดูแลลูกค้าได้พอสมควรดีกว่านะ
ครับเป็นเป้าของเราอยู่นะครับทั่วถึงนะฮะอืม
ครับ ครับผมก็คือความทั่วถึงก็ก็ตรงนี้เราก็ยัง
อืม
cover อยู่
ครับ ครับ
ครับ
เนื่องจากว่าปีนี้ทางภาคใต้ก็ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วมเยอะนะฮะ
ครับผม
dealer เราเอ่ยผู้ใช้บริการเราเอ่ยลูกค้าของเราเอ่ยนะฮะ
ครับ ครับ
เรามีมาตรการหรือว่าจะส่งกำลังใจอะไรให้กับลูกค้าของเราบ้างครับ
จริงๆทำทำ ทำไปเยอะแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ประกาศหรืออะไรสักเท่าไหร่เพราะมัวแต่วุ่นๆเรื่อง
อืม อืม <chuckles>
คือคือมันมาเร็วมากอะ
ใช่ครับ
ทางด้านใต้แต่ว่าคอนเซปต์ของเราเอาง่ายๆว่าตอนตอนแรกผมก็คุยกับที่ประชุมเลยบอกว่าเฮ้ยผมไม่อยากจะให้หนึ่งก้อนก้อนใหญ่ไปที่ใดที่หนึ่งแล้วก็จบเลย
อ่า
นะฮะคือคือผมว่าการทำเพื่อ พี อาร์ อย่างเดียวเนี่ยมันอาจจะอาจจะไม่ใช่ทางของเรา
ครับ
คอนเซปต์ของเราคือเราเราอยากจะกระจายให้หลายๆที่นะครับแล้วก็ดูว่าเขา
อืม
need อะไรจริงๆอย่างที่สองที่เราดูก็คือรถที่เป็นของลูกค้าเราที่อยู่ตรงนั้นนะฮะก็น่าจะมีความเสียหายค่อนข้างเยอะ
ครับ
นะครับแล้วก็รวมไปถึงศูนย์บริการเบซ่อมของเราเนี่ยก็น่าจะเละเทะหมด
อืม ใช่
ตอนนี้เราได้ติดต่อ dealer ทั่วประเทศนะฮะแล้วก็ดูว่าใครอยากจะลงไปช่วย
อืม อ๋อ
ดูแลซ่อมแซมแล้วก็บริการลูกค้าที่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 ต้องการที่ให้บริการอันนี้ก็หลายๆ
อา อืม ครับ
dealer เรา
อืม
นะครับรวมทั้ง technician ของ REVE เองเนี่ย
อืม
ก็มีแต่คนยกมืออยากจะลงไปช่วย BYD กับ REVE ทั่วประเทศไทยดีกว่าก็พร้อมตอนนี้กำลังจัด
ครับ อืม
แผนการที่จะลงไป support ลูกค้าของเราด้วยนอกเหนือจากทั้ง
อืม
local
โลโก้ที่ทำอยู่
ครับ
งั้นก็ต้องขอบคุณคุณภพเป็นอย่างสูงเลยนะครับ
นะครับก็ ได้เลยครับของ
สวัสดีครับ
ครับผม
ท่านผู้ชมครับและนี่แหละครับก็คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นเพราะว่าเป็นเรื่องจริงนะฮะอุตสาหกรรมของรถยนต์เรานั้นอยู่ในช่วงเปลี่ยนผ่านระหว่างนโยบาย
ครับ
สามจุดศูนย์ และ สามจุดห้า เพราะฉะนั้นนี่คือเวลาสำคัญที่สุดครับในการใช้งบประมาณเงินทุกบาทอย่างคุ้มค่าที่สุดกับการที่จะมีรถคันใหม่มีบูธอื่นที่น่าสนใจกันต่อนะครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อครับ